สวัสดีครับตอนนี้นะครับผู้รักนกกรงหัวจุกทุกท่านครับผมอยู่ณสนามแห่งนี้ครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับไทยรัฐนะครับโรงเรียนไทยรัฐเก้าสิบสองแล้วก็ด้านซ้ายและด้านขวาของผมนี้คือผู้ที่มีส่วนร่วมนะครับทำให้เกิดงานนี้เป็นครั้งแรกนะครับของภาคอีสานนะครับคนแรกทางซ้ายมือผมนี่ครับอยากให้ทุกท่านนั้นได้รู้จักนะครับในภาคอีสานก็คือเฮียสมชายราชพร้าวครับเฮียชายสวัสดีครับนะครับ คนที่สองครับทางด้านขวามือผมนี้ ผู้สนับสนุนแล้วก็ผู้ทำให้เกิดงานนี้ที่นี่นะครับและวันนี้เหนื่อยยากมา สี่ห้า วันด้วยกันนะครับพี่เสรีนาขาครับพี่เสรีสวัสดีครับนะครับทางขวามือครับรอรออย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีชอบให้บีเทเก้นทุกๆสนามครับเฮียธงห้วยขวางครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราเราขออนุญาตนะครับถามเฮียสมชายก่อนนะครับในการจัดงานครั้งนี้ รู้สึกแล้วก็ประเด็นที่เกิดเกิดจากอะไรครับ
เดี๋ยวงานนี้จัดเพื่อสังสรรค์
อ๋อสังสรรค์ใช่ไหมครับสนุกสนุกเป็นงาน
ประเด็นหลักคือ
ครับ
สังสรรค์กับเพื่อนเพื่อนเพื่อนนก
ชาวอีสานนะครับเพราะว่านานๆมาทีหนึ่งครับใช่ไหมครับอันนี้เป็นต้องบอกว่าท่านเป็นคนที่พูดน้อยแต่จ่ายเยอะนะฮะจ่ายเยอะมากๆนะเมื่อเช้าก็ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากพี่กิตกินยัง
อ่า อ่า
กินแล้วนะฮะเป็นไงพริกอร่อยไหมพริกอร่อยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตคนสุดที่สองก่อนนะครับก่อนถึงคนสุดท้ายครับก็คือคนทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมาครับพี่เสรีของเราครับพี่เสรีวันนี้รู้สึกปลื้มไหมครับ
ก็ปลื้มใจครับที่ผู้ใหญ่เอ่อมาให้การสนับสนุนครับ
ครับผมนะครับ ครับ อีกนิดนึงครับอีกนิดนึงเพื่อนๆฝากถึงเพื่อนๆชาวอุดร
ก็ เอ่อ
น้องๆด้วยครับ
น้องๆทุกคนก็เอ่อดีใจครับที่ทุกคนได้มาร่วมสนุกกัน
ครับ ครับ
ครับ
ก่อนที่จะเกิดงานนี้ขึ้นมาเนี่ยอุปสรรคที่เกิดขึ้นเป็นยังไงครับ ฟ้าฝนสนามเป็นยังไงมั่งฮะ
ก็ เอ่อลุ้นๆอยู่อะครับเพราะว่ามีพายุเข้า
ว่า ครับ
ก่อนหน้าแต่วันนี้ก็อากาศดีครับ
เนาะเหมือนกับฟ้าฝนเป็นใจไม่ให้เลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวคนสุดท้ายครับจะมาสรุปนะครับการจัดงานนี้ทั้งหมดเลยนะครับก็คือ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งครับเฮียธงห้วยขวางครับเฮียธงสวัสดีครั้งครับผมขออนุญาตยื่นไมค์ให้เลยนะครับเฮียธงจะได้พูดเยอะๆหน่อยแทนสองคนนี้นะครับ
เอาชั่วโมงเลยไหม
อาชั่วโมงเลยให้ร้อนกันไปเลยนะครับ
อ่า ครับ ผมก็ขอสวัสดีนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่าน ชาวนครหัวจุกนะครับภาคอีสานแล้วก็ผมคิดว่าทั่วประเทศนะครับที่มารวมในวันนี้
ครับ
การจัดงานครั้งนี้จริงๆแล้วเป็นงานที่ว่าการเลี้ยงสังสรรค์พบปะสังสรรค์ของชาวนครหัวจุกในภาคอีสานแล้วก็ทุกๆภาคครับที่มารวมกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่ประสบความสำเร็จนะครับอาหารการกินสปอนเซอร์รางวัลสนุกสนานมากมายโดยเฉพาะ เอ็ม ร้อยห้าสิบ ด้วยนะครับที่เข้าร่วมกิจกรรมของเรา มีผู้ใหญ่หลายๆท่านที่ไม่ประสงค์ออกนามมั่งออกนามมั่งที่มาร่วมสนับสนุนวงการนกหัวจุกในภาคอีสานเพื่อจะให้สนุกสนานเพราะว่าการเล่นนกภาคอีสานตอนนี้ ผมคิดว่าเป็นการที่เริ่มต้น และก็กิจกรรมเขาเนี่ย น่าสนุกนะครับ แล้วก็ร่วมกัน ไปสายเดียวไปทางเดียวกันสามัคคีกันนะครับโดยเฉพาะ คุณสมชายลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะครับประธานที่ปรึกษาสมาพันธ์รัฐประเทศไทยพี่นันดินแดงท่านไม่ได้มาวันนี้ท่านก็หนุนเต็มที่นะครับและมีผู้ใหญ่หลายๆท่านที่ช่วยกันสนับสนุนลงมาผมก็ไม่สามารถเอ่ยนามได้หมดเพราะมันเยอะเป็นร้อยร้อยท่านนะครับเรากล่าวไม่ได้ เพราะมันยาวเกินอ่านไม่หมดเดี๋ยวก็โดนตำหนิอ่านะครับจริงๆแล้ว การกิจกรรมของอีสานเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่สามที่ผมขึ้นมานะครับ ครั้งที่หนึ่งก็งานถ้วยมิราเคิลจัดโรงเรียนเหมือนกันนะครับครั้งที่สองก็ งาน เอ ซี ที่ขอนแก่นนะครับก็สนุกสนานนะครับ ทุกคนพร้อมใจกันนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สามเป็นงานเรื่องปิดฤดูกาลเลี้ยงสังสรรค์ตอบแทนสมาชิก ถ้าดูจากโบชัวนะครับ ต่างๆนะครับ มีแต่ให้กับให้นะครับ ขาดทุนอย่างเดียวเพราะนั้นเราจะไม่คิดเรื่องขาดทุนคือเราให้มาให้โดยเฉพาะนะครับเพราะนั้นพี่น้องชาวนกกรงหัวจุกในภาคอีสานทุกท่าน ผมในนามของสมาพันธ์และก็สมาชิกและก็ผู้สนับสนุนสมาพันธ์และก็ผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็สมาพันธ์ขอฝากนิดหนึ่งเราจะมีอยู่ สามสี่ ข้อที่ขอฝากนิดหนึ่งนะครับ อุดมการณ์ของสมาพันธ์เราหนึ่งเราจัดกิจกรรมไม่หวังผลกำไรนะครับ สองทำการกุศลนะครับ สามเน้นเรื่องความสามัคคีเป็นหลัก อันนี้หลักใหญ่นะครับถ้าวงการนกเรา ไม่มีความสามัคคีกันแตกแยกกันจัดแข่งขันก็ชนกันไม่ร่วมกลุ่มกันเล่นนกกรงจุกเราก็จะไปไม่ได้ไกลนะครับหลายๆอย่างมันไม่สามารถรวมกันได้ ถ้ากิจกรรมใดก็ตามถ้าร่วมแรงร่วมใจกันจัดสนุกสนานมันก็เป็นงานที่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ อันที่ห้า เรื่องการเพาะพันธุ์นะครับ สมาพันธ์เราก็อยากรณรงค์ให้สมาชิกทุกท่าน อนุรักษ์นกกรงหัวจุก แล้วก็ทำเรื่องการเพาะพันธุ์ด้วย พยายาม หาใบครอบครองนะครับซื้อจากฟาร์มนกมาครอบครองนกตัวเองนะครับเพราะนกกรงหัวจุกเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายต้องมีใบอนุญาตนะครับเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเพราะฉะนั้นผู้เล่นรายใหม่หรือที่มีรายเก่าที่มีอยู่แล้วก็พยายามหาใบครอบครองมาไว้ใช้นะครับให้ถูกต้องตามกฎหมายนี่สมาพันธ์ขอฝากเรื่องแค่นี้นะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะครับก็ขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ทั้งสามท่านนะครับเรายังไม่จบนะครับก็มีพี่กุยปุ๋ยภูเก็ตนะครับแล้วก็ปุ๋ยภูเก็ตนะครับอาจารย์ชินหัวกงแล้วก็ฝ่ายเทคนิคก็คือพี่กิตดำเนินนั้นดำเนินการตรงนี้จนจบสิ้นนะครับการแข่งขันทั้งสองรายการครับก่อนอื่นต้องกราบขอบคุณครับผู้ใหญ่ดีทั้งสามท่านด้วยครับเฮียมชายนะครับพี่เสรีแล้วก็เฮีย ธงห้วยขวางนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ภาคสนามต่อไปครับ